เมนูที่ผมจะทำนะครับเป็นสตรีทฟู้ดสไตล์ญี่ปุ่นครับผมมีลักษณะคล้ายกับโอโคโนมิยากินะครับมีชื่อว่าฮาชิมากิก็คือปกติแล้วเนี่ยครับโอโคโนมิยากิก็จะเป็นทรงกลมๆใช่ไหมครับแต่ฮาชิมากิเนี่ยจะทำเป็นติดตะเกียบมาคล้ายๆเป็นไอศครีมนะครับแต่วันนี้จะเพิ่มความพิเศษโดยการใส่เส้นพาสต้าลงไปด้วยและเมนูนี้ก็คือพาสต้าฮาชิมากิครับ เมื่อพูดถึงพาสต้านะครับพาสต้าที่ผมจะใช้ในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่าคาเปลลินี่ครับจะเป็นเส้นที่มีขนาดเล็กนะครับใกล้เคียงกับบะหมี่ของญี่ปุ่นครับ เราใช้ไม่เยอะนะฮะวันนี้เราจะใช้เส้นคาเปลลินี่อยู่ที่ ห้าสิบกรัมครับน้ำเดือดแล้วนะครับใส่เกลือลงไปฮะ คาเปลลินี่นะครับข้อดีของเขาก็คือเขาใช้เวลาในการต้มเนี่ยแค่เพียงสี่นาทีเท่านั้นครับอ่าละวันนี้เราใช้ไม่เยอะมากนะครับใส่ลงไปต้มเลยครับ สำหรับตัวแป้งนะครับของฮาชิมากิง่ายๆครับ เราใช้แป้งเค้กครับผมใส่ผงดาชินะครับผงดาชินี่เป็นผงที่ใช้ทำซุปญี่ปุ่นนะครับเราใส่ลงไปครึ่งช้อนชาครับ ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปครับ อ่าหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะมีกะหล่ำปีซอยครับ ซอยเป็นเส้นเล็กๆใส่ลงไปเลยครับ บางคนที่ต้องการเนื้อสัตว์นะครับเราสามารถหั่น ปูอัดหรือหั่นหมูแฮมนะครับหรือหั่นเนื้อกุ้งใส่ลงไปได้ครับตามด้วยต้นหอมซอยครับผม ส่วนอันนี้สีแดงๆนะครับเป็นเหมือนขิงที่เขาใส่ในยากิโซบะนะครับมีชื่อว่าเบนนิโชกะจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับคนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นมาดูส่วนประกอบของตัวเส้นพาสต้าของเรานะครับใช้ได้แล้วครับผม ล้างด้วยน้ำเย็นครับผม สะเด็ดน้ำพักไว้ครับกระทะนะฮะเราหากระทะที่แบนๆเรียบๆนะครับ ความร้อนไม่ต้องสูงนะครับผม เราเอาเส้นพาสต้าลงไปก่อนนะครับไม่ต้องเยอะมากครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะลงตัวแป้งครับแป้งเราก็แบ่งประมาณออกมาเป็นประมาณสักห้าส่วนนะครับ เราทำได้ทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกัน อ่าใส่แป้งโรยลงไปด้านบนครับเป็นลักษณะแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับตะเกียบนะครับจะเป็นตะเกียบลักษณะเวลาที่เราสั่งอาหารญี่ปุ่นทูโกครับแล้วเขาจะให้มานะครับอ่าแล้วละเดี๋ยวเราก็จะเอาตะเกียบพันนะครับง่ายๆครับผม หลังจากที่เราพันเป็นชิ้นสวยๆนะครับก่อนที่เรารับประทานเนี่ยฮะเราต้องนำมาย่างอีกทีหนึ่งครับเนื่องจากว่าเมนูนี้เนี่ยเขาจะต่างจากโอโคโนมิยากิทั่วไปเพราะว่าเราจะพลิกให้สุกสองด้านใช่ไหมครับแต่เมนูนี้เราจะม้วนๆนะฮะดังนั้นเนี่ยแป้งด้านในอาจจะยังไม่สุกดีเราจึงต้องปรับไฟให้เป็นความร้อนต่ำนะครับแล้วก็ย่างต่ออีกสักประมาณ สามถึงสี่ นาทีครับเราสามารถเตรียมทำไว้ล่วงหน้าได้ครับคุณผู้ชมก็ทำรอบแรกไว้โดยยังไม่ต้อง ย่างให้ให้ให้ด้านนอกกรอบมากนะครับเวลาที่เราจะเสิร์ฟเราก็นำมาย่างต่อเนี่ยครับ สามถึงสี่ นาที แล้วก็เสิร์ฟรับประทานร้อนๆครับ สำหรับตัวซอสที่เป็นท็อปปิ้งนะครับเมนูนี้จะมีลักษณะเหมือนกับโอโคโนมิยากิเหมือนกับทาโกยากิเป๊ะเลยนะฮะก็จะมีซอสโอโคโนมิยากิซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีเนี่ยนะครับก็ใช้เป็นซอสทงคัตสึแทนได้มีมายองเนสมีปลาป่นแล้วก็มีสาหร่ายป่นๆที่มีชื่อว่าอาโอโนรินะครับใช้ได้แล้วครับผมจัดลงใส่จานนะครับ ครับซอสนะครับ มายองเนสครับ สาหร่ายป่นนะฮะที่มีชื่อว่าอาโอโนริ ซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นนะครับอันนี้เป็นคัตสึโอบุชินะครับ เป็นปลาป่นสไตล์ญี่ปุ่นครับ ว้าวกลิ่นหอมน่ารับประทานมากนะครับและเวลาที่ปลาป่นหรือเจ้าคัตสึโอบุชินะครับโดนความร้อนเขาจะแบบว่าโอ้โหโยกไปโยกมาได้ดูเหมือนมีชีวิตนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะครับในแนว modern street food แบบญี่ปุ่นที่ผมนำมาฝากครับพาสต้าฮาชิมากิครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดเมนูอาหารดีๆในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเลยครับกดปุ่ม subscribe เลยครับ